ไม่ได้เจอใครเลย เราก็เลยแบบออกไปทำคลิปออกกำลังกายไม่ได้ เออทำคลิปอะไรตลกสนุกสนุกดูบ้างเลยจะแบบทำได้ไหม Hi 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 เพิ่งตื่นจ้ะเว้ยเห็นไหม มีคนมาอยู่ตรงนี้ด้วย อ่า อ่าเขาจะมาทุกเช้าอุ้ยไปละ Morning ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่คลิปออกกำลังกายนะคะ แต่วันนี้จะเป็นแบบ จะมาเป็นแบบ one day with Jenny เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะว่า วันนี้เจเน่จะทำอะไรนะคะ กับ ZABFIT ปุงตื่นอย่างเต็มที่ค่ะ หน้าสด <laughs> หน้าสดหนึ่ง วันนี้อย่างแรกที่อยากจะทำเลยนะคะ ก็คือวันนี้อยากจะถ่าย TikTok ทุกคนค่ะ มีคนอยากจะร่วมซีนค่ะ นาอิน ดูสิดูสิเขาอยากจะเข้ามาแบบลุกล้ำอาณาเขต เดี๋ยวเราจะถ่าย TikTok กันนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้าแบบ อืม ช่วงนี้ล็อคดาวน์เลยแบบ ไม่ได้เจอใครเลย เราก็เลยแบบออกไปทำคลิปออกกำลังกายไม่ได้ เออทำคลิปอะไรตลกสนุกสนุกดูบ้างเลยจะแบบทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราจะได้แบบทุกคนจะได้รู้จักเรามากขึ้นด้วยว่า จริงๆแล้วเราแบบ เอ๊ะ life style ของเรามันเป็นยังไง นะฮะ เราจะ finish look แล้วนะคะ สวยนะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เสร็จแล้วนะคะสำหรับแต่งหน้าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ถ่าย tiktok ถ่าย tiktok กันนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าวันนี้เป็นแบบ ประมาณไหน เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปถ่ายค่ะ กำลังเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปนะคะ ตรงเอ่อสนามแถวบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฉันกำลังจะ กำลังจะไม่รู้จะหล่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคลิปของเจเน่จะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
Sorry ass D J.
ช่วงบ่ายค่ะทุกคนค่ะ ดูดูดูชุดพร้อมชุดพร้อม วันนี้จะออกกำลังกายจ้ะแน่นอนแน่นอน ถ้าออกกำลังกายต้องอะไรคะ ช่อง ZABFIT ค่ะ เราจะเล่นสองคลิปติดกันนะคะ วันนี้สองคลิปล่าสุดเลยที่แบบณตอนนี้มันมีอยู่นะคะ ก็คือวันนี้เราจะเล่นอันนี้คลิป ล็อคดาวน์ค่ะ กับคลิป แน่นอนค่ะค่ะค่ะปัวปัวสองคลิปเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง พร้อมพร้อมพอตกบ่าย energy คือ energy คือมาเวอร์อะไรเวอร์
เจอกัน เจอกัน Let's go girl let's go girl
มาจ้ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
การดูคลิปตัวเองก็เขินเหมือนกัน
ต่อเลยต่อเลยเล่นขาต่อเลย ไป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  มา
ว่างขา ดูเหงื่อ ดูเหงื่อเมื่อกี้หยดมาแล้วหนึ่งวันนี้ส่งคลิปเปรี้ยวก็โอ้โห ยังไงอะต้องไปลองส่องคลิปนี้เหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยเหนื่อยมาก ตอนนี้นะคะทุกคนโดยประมาณสามสิบนาทีจริงๆแบบไม่ได้ดูตัวเลขเป็นเป็นหลักสำคัญแต่จริงๆก็คือดูแบบความเหนื่อยของเราความเหงื่อของเราที่มันออกมาเยอะอะไรอย่างนี้รวมๆแล้วก็คือเลิศ ต้องลองต้องไปต้องทำเหนื่อยมากจ้า เดี๋ยวต่อไปดูนะคะว่าไปทำอะไรตอนนี้ประมาณแบบช่วงเย็นๆเองเดี๋ยวดู ดูดีกว่าว่าเย็นนี้กินอะไรกันเดี๋ยวรอเลยจ้า ทุกคนจบไปแล้วนะคะกับแบบ one way L แหว one day นะคะ with Jenny วันนี้จอยมาถ่ายคลิป TikTok แต่งนงแต่งหน้า skill การแต่งหน้าแบบ ไงได้ป่ะ คลิปเป็นไงแซ่บป่ะแซ่บอยู่นะได้อยู่นะไปซื้อวิกมาวู้วู้วู้ขี่จักรยานมือเดียวอีกมือนึงก็ถือกล้องไปด้วยคือก็คือเสี่ยวตกเวอร์แล้วก็มาออกกำลังกายคลิปตัวเองอันนี้คือพีคสุดเจอคุณพี่เปิดประตูมาได้
จะให้ฉันแบบถ่ายคลิปแล้วเงียบๆหรอก็ไม่ใช่ป้า ก็ต้องแบบวู้ ว้าวอะไรกันนิดนึง
ต่อด้วยกินข้าวเย็นอาหารเบาๆมื้อเย็นเบาๆอะโวคาโดไข่ต้มแล้วก็กุ้งดองต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้กินคลีนนะคะช่วงเย็นพยายามไม่กินข้าวพยายามกินผักให้เยอะกินพวกไข่พวกเนื้อไก่เนื้อกุ้งอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ก็กินได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเองนะคะคือแล้วก็ระหว่างวันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่จะกินคลีนอะไรก็พยายามยดตรงช่วงเย็นก่อนถ้าเกิดแบบเออรู้สึกเราควบคุมหุ่นได้ดีอะไรเงี้ยก็โอเคแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันมันอ้วนขึ้นในช่วงล็อคดาวน์นี้ก็อาจจะต้องมีการ ลดแป้งมากขึ้น เพิ่มโปรตีนมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยกิน clean ให้มันมากขึ้น อันนี้เป็นมือใหม่ หัด vlog ยังไงติดชมกันได้นะคะ อย่าลืมคลิปออกกำลังกายของพวกเราด้วยนะคะ ของพวกเรา ZABFIT กดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งเราด้วยวันนี้น่าสดมากตอนจบน่ากลัวมาก อยากให้เราทำอะไรก็แจ้งเราด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เจเน่จ้า ZABFIT bye.